สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะฝนตกนะคะฝนมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ยังแดดอยู่เลยนะคะ ไปเติมน้ำมันนะคะ ไม่ทันนะคะฝนตก โอ้โห ฝนมาอย่างหนักเลยนะคะ ฝนมาอย่างหนักมาอย่างแรง บางคนก็เก็บทันบางคนก็เก็บไม่ทันนะคะ ข้าวนะคะ อยู่ที่จำปาดงเป็นอย่างไรเนาะเกี่ยวข้าวเสร็จหรือยังเนาะฝนตกหรือเปล่านะคะ ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะคะ จะได้ปุ๋ยเนาะปุ๋ยแห้งแล้วแหละแต่ว่าเปียกฝนอีกแล้ว ฝนตกหนักจริงๆนะคะทีเขาบอกว่าฝนจะตกหนักนะคะ ก็ตกหนักจริงๆนะคะ เกี่ยวข้าวเสร็จไหมเนาะเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวที่จำปาดงเสร็จหรือเปล่าเนาะ ดูฝนตกหนักจริงๆนะคะที ว่าจะหาเสื้อกันฝนหรือว่าหาร่มไปให้ คนเลี้ยงวัวนะคะ คงจะเปียกฝนแล้ววัวก็เปียกฝน คนก็เปียก ไม่ทันนะคะ ก็เห็นแดดอยู่นะคะพอวิ่งมานะคะไม่ทันเลย โอ้ยเขาเก็บข้าวกันจ้าละวันนะคะพี่ วิ่งเก็บข้าวไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า ดูน้ำไหลถนนนะคะฝนตกหนักมาก มาทำกับข้าวนะคะ แกงไก่ใส่ฟักหืออะไรลูกอะไร อะไรคะ ตักแก้ว แกงไก่ใส่ฟัก สวัสดีค่ะเดี๋ยว
ครับเอาเบอร์เนี้ยจะเดินมายันเข้าไปครับเออ เออนั่นละ เดี๋ยวก็เดี๋ยว เดี๋ยวบัตรประจำตัวสำเนา สำเนาทะเบียนสำเนานักศึกษา ใบที่ได้รับ การรักษาพยาบาลเป็นเออ สำเนาสำเนาของหมายเหตุการรับราชการจำนวนสองฉบับ สำเนา ใบรับรองผลตรวจเลือด โทรศัพท์มือถือ บัตรตั้งเสียกับระเบิด ตรวจเลือกแบบแสดงอย่างเดียวนี่ เออ ต้องมีเนาะ สำเนาใบรับรองผลการตรวจเลือกแบบรอสี่สาม เพื่อสำเนารับรองผลการตรวจ เลือก เลือกกันเนาะ
พวกเราสติ๊กเกอร์เนี่ยพวก นี่เขาพูดในร่าง
เดี๋ยวเลย ลำเลียงลำเลียง
โอ้ไปเอาอันนั้นไหมฮะ เอาสติ๊กเกอร์เขาเพื่อมาพูดมากเสื้อไง
รอสี่ เดี๋ยวรอสี่สาม
แกง
เออ
นี่นี่นี่
ไป
หมดแล้วมันน้อย
เออ เออ
สอง
เฮ้ย
แค่พอ
ไม่แกงไก่แกงไก่สองตัวนะแกงไก่สองตัว
อย่างนี้คนจะตาย นะ ยี่ห้อแล้วอย่าง
ใส่ฟักลูกหนึ่ง
ยี่ห้อแล้วของถูกเอา เธอเบลยากระเพาะเธอบีแน่ยี่ห้อน่ะอยู่หลังตู้เย็นนะยาท่าน้ำขาวอยู่ข้างตู้เย็น
ถ้าไม่เอา
ไป ฮัลโหล
ถ้าไม่เอา
จะได้กะเพรา เอาให้กันนี่ ไป
น้องไงเอาโทรศัพท์เอามาให้แม่
ปรุงแล้วไหม
ปวดทุกก้อน บอก ไฟหอนหอน ปวดทุกสอง
แม่นบ่มีแม่นบ่อัน ห้าวปรุงก่อนเพื่อมันสุก
อืม เดี๋ยวมันจะเกิดกับกูก็ไม่ได้
ที่จริงใบมะกรูดต้องคั่วใช้เลยเนาะ
เนาะไม่ต้องกลัวหัวจะเกิดกับกูใส่ผม
ซอยซอยแล้วก็คั่วใช่ไหม
ไม่ใส่ก็ได้ทุบใส่ก็ได้
เลยลูกเหนียว โอ้ย
ทำไมไม่ใส่แพมเพิร์สให้ลูกเลยเธอ
เออฝนตก
ฝนตกแบบนี้มันเหี่ยวดุได้
ถ้าเด็กก็คั่วใช้เลยมัน
อะไรอ่ะ จะปรุงแหละ
ปรุงแล้ว ไม่ใส่อีกนานเอาจกมาดิดิ ไม่มาดูสิ
มีนะนะบักมือนี่ อย่ามาใกล้ลูกไปอยู่กับป๊าป๊าเรา อะไร
ก็เหลือ
อยากนั่งอะไรตรงนี้
โอ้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 ทับเล็บดอนเด้อ ทับเล็บดอนเด้อ อ๋อเหรอ อยากลงมาไอ้คนเลย ลงมานะบ่ต้องเอาดินโทรศัพท์เด้อ มีใครดินเด้อ
เดี๋ยวนั่งเสี้ยนปักดักนะน้องนะ ระวังเสี้ยนปักดักนะน้องนะ
เราต้องมาเป๊ะเป๊ะ ไม่ได้เคยจะเปิดแล้ว
มาเก็บกับพ่อนะมาจากมือกันเลย
อะไรเนี่ย ขาดอะไรได้ละ มันมาเพลงลุงแล้วก็ไป
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปไม่ถ่ายคลิปอยู่ อืม อย่าเสียงดัง
ท่านนี้บอกไม่หลับ ท่านนี้บอกท่านนี้ หาอะไรฮะ
ต้องเอาให้น้องทำเหรอ
เดี๋ยวหาแล้ว เดี๋ยวหาแล้ว
ครับ
เขาไม่ไอเป็นปลา
ยัง เอออันนี้ก่อนนะ ข้าวหมูก๋วยเตี๋ยวใส่นี่นะ
ผักหอมเขาเลยจ้ะ
แล้วเขาคนนี้จ้ะ
ข้าวหนึ่ง
จ้า เออไปถ่ายคลิปอยู่ลูก จ้าจ้าจ้า
แกงตุ๊กตะวันยังไม่เข้า
อืม
เขาซื้อมาแล้วบอกเขาขั่วพริกป่นเขาเลย มีอะไรแล้วผมก็ซื้อมาขั่วจำเอาเองซื้อซื้อกระดาษเอาบอก
ที่ตลาดเอาแกงไก่นะคะ ใส่ฟักไก่สองตัวนะคะ แล้วก็มีหมูหนึ่งกิโล ได้เลยเหรอพุ
เอาอันไม่ได้
ธรรมดา
มาได้เลยอ่ะ
ช่วงฝึกนี่นะต้องไป
พูดเลย
ฮะ
เยี่ยมเนาะ
พูดเลย
เขาเยี่ยมเขาไปเยี่ยมญาติแล้วไม่ได้เพื่อไปจะคนบ่
เออเขาไปเยี่ยมญาติไม่ได้เพื่อไปก็น้ำตาย้อยปอกแล้วคอเบาอยู่อย่าให้ก็ยังอายหมู่
ประมาณเดือนครึ่งเออไปเยี่ยมญาติใครอยู่ อืม
อดเจ๋วอย่าให้โน่
เอาเขาว่าได้ญาติไปเยี่ยมมาเขาบ่ได้เงินเฮ้อได้เนาะ
อืม
อืม
ไว้มีได้เงินเฮอก็เห็นญาตินี่ก็ซึ้นใจแล้ว
โอ้โก้ยมันคนเอา
อืม อันนี้ได้ปีนึงไม่ได้เพิ่มไปเยี่ยมเลยบ่
ไอ้โน่
คือเดี๋ยวไปติดคุกแล้วผู้เอ้ย
มีเมียนปีหนึ่ง สามเดือนแรกนะ
เออ
คุกก็นั่งจะมอง
กันเลิศ ชื่อไปหัวโอ้
อืมเนาะอีหลา
เอาน้ำตาอยากย้อยไปแล้วเบาโกโก้อยู่จนลืม
พอไปทหารแล้ว ไม่ได้ญาติไปเยี่ยมเลยเนาะ
อืม เออ อร่อยไหม